วันเวลาที่วันผ่านมา แล้วก็ปีที่เรารักกัน กลายเป็นวันธรรมดา ไม่มีแม้เงาของเราสองคน Baby ข้างหน้านี่คือยืนกันจนหน้าละลายเอางี้ดีกว่า ตอนนี้ผมสัมผัสได้เลยว่าเครื่องสำอางของพวกคุณเนี่ยเกาะไม่แน่นเท่าที่ควรนะครับ ซับหน้าก่อนไหมเอาที่ทูบผมไหมล่ะ
นี่เป็นไงล่ะ
เอาใช่ไหม อันนี้ผมขายแผ่น20นะครับพี่ครับ สมทบทุนนะครับเด็กยากไร้นะครับช่วงนี้ธุรกิจแพงมากนะครับ แก๊สโซลีนก็สูงมากนะครับ
เออ
มี20 บาทนะ
20 บาทครับ
เฮ้ยจริงปะเนี่ย
จริงด้วย
20 บาทนะฮะ
นี่ตัวจริงมารอแล้ว
คุณเพิร์ดครับฝากทิชชู่ให้พวกเขาหน่อยครับ
นี่ โอ้โห
หยิบไปคนละแผ่นนะครับ เฮ้ยมีตังค์ด้วยเหรอ
มีทิปอ่ะมีทิปอ่ะ
จริงเหรอ
มีที่สำนักเลย
ซับไม่ต้องพี่เฟิร์สเอาเลยให้เขาไปให้เขาไป เพราะว่าตอนนี้สภาพเขาแย่กว่าผมมาก ได้แล้วซับก่อนเรากลัวเหงื่อมันเข้าตา แล้วรู้ทรงเลยว่าแต่งตัวมาตั้งแต่กลางวันเลยใช่ไหม
มาจองโต๊ะ
มันคือถ้าเครื่องสำอางพูดได้ก็แบบ นานไปอ่ะมึง
ตั้งแต่บ่ายแล้ว
แต่งตัวนานไป วันนี้คือข้างหน้านี่คือมาตั้งแต่กี่โมงฮะ เอาดีๆตรงนี้มันมีโต๊ะด้วยนี่ใช่ไหม
อ่า
รบกวนหรือเปล่าครับ คนหนึ่งสายหน้าคนหนึ่งพยักหน้านะครับ
มาด้วยกันก็ได้
มาด้วยกันใช่ไหมมีคนมาจากที่ไหนบ้างครับที่นี่